คันนี้นะคะเป็น Mercedes-Benz ซี แอล ซี สองร้อย Kompressor ค่ะ ปี สองพันเก้า นะคะ เดี๋ยวเซลล์ฝนจะพามาดูนะคะว่าด้านในสำหรับคันนี้จะมีอะไรบ้าง จะเป็นสีดำเดิมเลยนะคะ สีดำเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเขาจะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ลูกค้าเก่ารักษาค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็แม็กนะคะ ตัวแม็กจะเป็นขนาด สิบแปด ลาย ห้า ก้านค่ะเอ่อสภาพยางใหม่นะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เป็นรถปี ศูนย์เก้า ที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวฝนพาเข้าไปดูด้านใน ชั้นบนพวงมาลัยมีครบค่ะ รถปี ศูนย์เก้า นะคะ แต่พวงมาลัยยังสวยอยู่เลยนะคะ และพวงมาลัยนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงปรับไฟฟ้านะคะ ที่ก้านได้เลยค่ะ มีเกียร์ paddle shift นะคะ อยู่ด้านหลังนะ มีตัวเกียร์ paddle shift นะคะ ค่ะ ก็จะนั่งแบบนี้ได้เพราะเบาะมันเลื่อนไปข้างหน้าได้นะคะ ข้างหลังขอสองคนแล้วกันเนาะสามคนจะเบียดไปหน่อยนะคะ จะเบียดไปหน่อย คันนี้นะคะฝนบอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าไม่เคยติดแก๊สนะคะ ข้างหลังเก็บของได้กว้างมากที่ฝนยังไม่ได้ให้ลูกค้าดู คันนี้มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะฝนลืมฝนขอโทษนะคะ มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะสำหรับ ซี แอล ซี สองร้อย นะคะ ปี ศูนย์เก้า ก็ถือว่าออปชั่นครบนะคะ สอง ประตู สี่ ที่นั่งนะคะ ที่รถบ้านเฮงเฮงสองค่ะ อยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแคเปิดทุกวันค่ะ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริง เข้ามาทดลองขับได้เลยนะ